จะไปถ่าย แบบอีกนะครับที่น่าจะเป็นที่เขาแจ้งมานี่ที่ ปราสาทนะครับ ศรีขอรภูมินะครับ นอนอีกแล้วพี่ตูคุณสุภรักษ์ใช่นะครับนี่หิวครับโบโอ้ยคุณฝนย้อยเอ้ยหิวอะไรนี่หมดทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้ว ไม่มีอะไรเหลือแล้วอยู่พิโลกครับโอ้ อยู่พิโลก อ่าหนูบอเบียไปรับคุณเจดามาด้วยเด้อโอ้โหอยู่พิโลก <laughs> ไกลจังเนาะ มาพร้อมพระเลงเลยค่ะพี่ดา เอาพระเลงอยู่ที่พิโลกเหรอ อ๋ออย่างนั้นมาได้มาได้แต่เขาจะมาหลายวันนะ คุณเจดามาแล้วได้หลายวันไหมเบียร์อยู่กทม คืนนี้ฝันดีนะคะพี่ตุลูว่าที่ร้อยตรีหญิง นูใช่ไหมนูนูระนูระรุใช่ไหมโอ้ยผิดหรือเปล่าเนาะถ้าผิดต้องขออภัยด้วยเด้อผู้อ่านไม่ออก คืนนี้ฝันดีนะครับพี่ตูมีโอกาสจะไปหานะคะตอนนี้มาบ้าน ชุมพร <laughs> โอ้ยแม่แม่เราตัวเอ้ยอยู่กันคนละทิศคนละทางเลย เชียงใหม่ ไปลำปาง อ่าเชียงใหม่ ไปลำบากมากเลยค่ะนี่คิดว่าจะเริ่ม ต้นยังไงคะเออเป็นยังไงครับเชียงใหม่ น้ำท่วมไหม ถ้ามีอะไรพอที่จะช่วยได้นะครับก็ยินดีนะครับที่จะเป็นกระบอกเสียงเป็นสะพานบุญให้กับทุกท่านทุกคนได้ช่วยเหลือกันนะครับมีเสื้อผ้า มีของยังชีพนะครับได้นะครับ ปู่ถ้ามีปู่ก็จะประกาศทางหมู่บ้านด้วย เสื้อผ้า พี่ตูทุกวันนี้น่ารักนะ ถึงจะไม่ได้เป็นผู้นำแต่ก็จะขอ อนุญาตผู้นำนะครับปรึกษาแล้วก็ นอนพุงกองเลยนะน่ารัก Today I'm fine ดูพอท้องสินอนน่ารักอีกแล้วใช่เลยดูท้องสิทุกคนดูสิ นั่งเครื่องเชียงใหม่หรือรถไฟมาลงกทมแล้วต่อบุรีรัมย์ค่ะ ได้ครับเอ็นดูน้อง นั่งฟังปู่คุยกับแม่แม่ โอ้โห เอางั้นเลยใช่ไหมพี่ตูโอ้นะครับ นี่ดูได้เลยทุกคนเอ้ย ทุกคนเอ้ยทุกคน นี่นะครับพี่ตู โอ้ยอย่า นอนฟังปู่คุยเห็นดูจัง คุณเมธโนนน่ารักอีกแล้วพี่ตู นี่เห็นดูไหมครับดูโอ้หอยโอ้หอย อีอะไรจะกันไหนนาด ตัวเอ้ย ตัวเอ้ยปู่หมดแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วเอ็นดูนั่งฟังปู่คุยกับแม่แม่ เออเหอเออเหอแถวพระประแดงมีรถไปสุรินทร์ นี่นะครับคุณมุกตูยืนนานนอนรอครับนั่นไงทำได้หมดทุกอย่าง ตัว ตัวเอ้ยตัวเอ้ยดูสิทุกคนนอนทำหน้าแป๋วโอ้ยลุกขึ้นละเดี๋ยวปู่ไปหาให้สักเล็กน้อย ฟังฟังฟังเสียงเพลงเริ่ม ดังอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันเจียว พี่ตูมาแล้วเปิดเครื่องให้ดังๆนั่งขนาดนี้ก็นอนเถอะเด็กอ้วนเอ้ยไปได้อะไรให้เนาะทีนี้เนาะ ปู่ไม่มีอะไรเหลือแล้วล่ะเออปู่หมดเนื้อหมดตัวแล้ว เออ เพื่อนนักเพลงตั้งตัวเองเป็นคณะต่างไม่ยอมลดละ เขียนจอหมอมาขอฟังบังสมัคร เป็นเขยบังลงเอยเป็นลูกสาว เขียนจดหมายทีละคราวซื้อสแตมจนหมดสตางค์